สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการทันเรื่องทองกับ GCAP นะคะ รายการที่จะมาอัปเดตข่าวสารการลงทุนทองคำไม่พลาดทุกโอกาสทองมองขาดทุกโอกาสการลงทุนค่ะ เรามาดูราคาทองคำกันนะคะ ซึ่งเมื่อวานนี้ก็ต้องยอมรับนะคะว่าราคาทองคำมีการสวิงตัวค่อนข้างที่จะแรงเลยนะคะ โดยที่เมื่อวานนี้ก็มีการสวิงตัวอยู่ในกรอบ 50 เหรียญนะคะ เปิดเช้ามานะคะ ราคาทองคำมีการเปิดราคามาที่บริเวณ 1,880 เหรียญนะคะ แล้วก็ได้รับข่าวนะคะ จากการคืบหน้าในส่วนของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจจากการที่แกนนำของทางด้านสภาคองเกรสนะคะ ได้มีการออกมา ยอมรับนะคะ ในส่วนของการบรรลุข้อตกลงนะคะ ในส่วนของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ ก็ทำให้ประเด็นนี้ในช่วงเช้าเนี่ยสามารถที่จะดันราคาทองคำนะคะ บริเวณแนวต้าน 1,905 เหรียญนะคะ แล้วก็ในช่วงบ่ายๆเนี่ยก็ยังคงขึ้นเทสพยายามขึ้นเทสบริเวณแนวต้านนะคะ แต่ยังไงก็ตามนะคะ ราคาทองคำก็โดนแรงเทขายนะคะออกมาเนื่องจากว่าในช่วงค่ำๆนะคะดอลลาร์เองได้มีการแข็งค่าขึ้นมา เนื่องจากว่านักลงทุนค่อนข้างที่จะเข้าไปซื้อในส่วนของดอลลาร์นะคะทำให้ดอลลาร์เนี่ยมีการแข็งค่าขึ้นมา แล้วก็ มีความประเด็นความกังวลนะคะในส่วนของการกลายพันธุ์ของโควิดเชื้อโควิด -19 ในอังกฤษนั่นเองนะคะ โดยที่ ความกังวลนี้นะคะ เกิดขึ้นในส่วนของหลาย ๆ ประเทศนะคะ เพราะว่า ทางด้านของกระทรวงสาธารณสุขของออสเตรเลียนะคะ ได้มีการออกมาประกาศนะคะว่ามีการกลายพันธุ์นะคะของ เชื้อโควิด -19 ในอังกฤษนะคะ โดยที่มีการพบนักท่องเที่ยว 2 ท่านนะคะ ที่เดินทางมาจากอังกฤษเนี่ยมีการแพร่เชื้อนะคะ โดยการกลายพันธุ์รอบนี้เนี่ยจะเป็น ทำให้มีการแพร่เชื้อได้เร็วขึ้นกว่า 70% นั่นเองนะคะนี้ก็ทำให้มีความแตกตื่นกันในส่วนของประชากรหลาย ๆ ที่นะคะ แล้วก็หลาย ๆ ประเทศทั่วโลกเองเนี่ยก็ได้มีการประกาศระงับเที่ยวบินจากอังกฤษด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของฮ่องกงนะคะ แคนาดา สวิตเซอร์แลนด์ รัสเซียนะคะ แล้วก็โปแลนด์เนี่ยได้มีการประกาศระงับเที่ยวบินจากทางด้านของอังกฤษด้วยนะคะ แล้วก็ทางด้านของคุณบริสจอนสันเองเนี่ยก็มีการประกาศนะคะ ประชุมนะคะเพื่อที่จะรับมือการกลายพันธุ์ตรงนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าทางด้านของอังกฤษเองเนี่ยเหมือนจะเอาไม่อยู่แล้วในส่วนของตัวการแพร่ระบาดของโควิด -19 นั่นเองนะคะ แล้วก็ ส่วนทางด้านของญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลีใต้นะคะ ก็มีการ บอกว่ารอดูนะคะ จับตารอดูสถานการณ์อยู่กำลังตัดสินใจว่าจะมีการระงับเที่ยวบินจากทางด้านของอังกฤษหรือไม่นั่นเองนะคะ อันนี้ก็พอราคาทองคำมีการขึ้นเทสบริเวณแนวต้านสำคัญบริเวณ 1,905 เหรียญเนี่ยแต่ยังไม่สามารถผ่านไปได้แล้วก็ในส่วนของการแข่งค่าขึ้นของดอลลาร์เนี่ยทำให้มีการโดนทั้งทองคำนะคะมีการโดนแรงเทขายลงมาอย่างหนักเมื่อวานนี้ในช่วงค่ำๆนะคะราคาทองคำมีการเทตัวลงมาเองเทตัวลงมานะคะโดนแรงเทขายลงมาต่ำสุดที่บริเวณ 1,854 เหรียญเลยนะคะนี้ก็เป็นความกังวลในส่วนของ การกลายพันธุ์ในอังกฤษนั่นเองนะคะแต่ยังไงก็ตามนะคะก็ยังคงมีการฟื้นตัวขึ้นมาเล็กน้อยในช่วงดึกๆนะคะโดยที่ทางด้านของผู้เชี่ยวชาญนะคะทาง ผู้เชี่ยวชาญมีความเชื่อมั่นนะคะว่าวัคซีนที่มีการผลิตออกมาในขณะนี้เนี่ยสามารถที่จะ ช่วยนะคะสามารถที่จะป้องกันตัวโควิด -19 ที่มีการกลายพันธุ์ได้นะคะแต่ยังไงก็ตามเนี่ย ผู้ผลิตยาใหม่ๆนะคะก็คงต้อง ปรับปรุงนะคะในส่วนของ ยาที่วัคซีนที่จะออกมานะคะตัวใหม่เนี่ยเพื่อที่จะรองรับการกลายพันธุ์ในส่วนของที่เกิดขึ้นในอังกฤษด้วยนะคะอันนี้ก็พอทางด้านของผู้เชี่ยวชาญออกมาคุยให้ความมั่นใจเพิ่มมากขึ้นเนี่ยก็ทำให้ราคาทองคำเริ่มมีการฟื้นตัวกลับมาได้นิดหน่อยนะคะอันนี้ก็เป็นประเด็นของเมื่อวานนี้ที่ทำให้เป็นปัจจัยนะคะที่ทำให้ราคาทองคำมีการสวิงตัวทั้งช่วงเช้าแล้วก็ช่วงค่ำนั่นเองนะคะแล้วก็ วันนี้นะคะในส่วนของการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจเนี่ยคงต้องจับตารอดูนะคะเพราะว่าในช่วงเวลา 2 ทุ่มครึ่งนะคะตัวเลขสำคัญก็คือตัวเลข GDP นะคะแต่คาดการณ์รอบนี้ยังคงมองว่าน่าจะเท่าเดิมนะคะตัวเลขเนี่ยประกาศอยู่เดิมอยู่ที่ 31.1 รอบนี้ก็คาดการณ์ว่าน่าจะยังเข้าเดิมก่อนคงต้องรอดูหน้างานนะคะว่าตัวเลข GDP เนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่เพราะว่าอาจจะส่งผลต่อราคาทองคำนั่นเองนะคะแล้วก็ ข้ามไปในช่วงเวลา 4 ทุ่มนะคะเป็นดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคค่ะตัวเลขเดิมนะคะประกาศไว้ที่ 96.1 ค่ะคาดการณ์รอบนี้มองว่าน่าจะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นที่ 97 นะคะถ้าเกิดว่าออกมาตามคาดการณ์เนี่ยน่าจะส่งผลทางด้านลบกับราคาทองคำค่ะยังคงเป็นช่วง 4 ทุ่มนะคะเป็นยอดขายบ้านมือ 2 ค่ะตัวเลขเดิมอยู่ที่ 6.85 นะคะคาดการณ์รอบนี้เนี่ยมองว่าน่าจะมีการปรับตัวลดลงที่ 6.72 นะคะถ้าเกิดว่าออกมาตามคาดก็หวังว่าน่าจะบวกกับราคาทองคำนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ตัวเลขที่มีการประกาศเนี่ยค่อนข้างที่จะ สำคัญนะคะก็รอดูช่วงที่มีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจอาจจะทำให้ราคาทองคำมีการสวิงตัวแล้วก็สามารถเข้าซื้อขายทำกำไรตามกรอบนะคะแล้วก็ต่อไปค่ะเราจะไปพูดคุยกันกับอาจารย์ปุ้ยนะคะผู้เชี่ยวชาญทางด้านกราฟเทคนิคค่ะตอนนี้อาจารย์อยู่ในสายกันแล้วสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์คะหลังจากที่เมื่อวานนะคะก็มีปัจจัย หลายๆปัจจัยเข้ามานะคะหนุนแล้วก็กดให้ราคาทองคำเนี่ยสามารถที่จะสวิงตัวในกรอบ50เหรียญได้เลยนะคะแล้วก็วันนี้อาจารย์มีมุมมองยังไงเกี่ยวกับราคาทองคำบ้างคะ
ครับจากการที่เมื่อวานนี้นะฮะ ราคามันเกิด แรงขายลงมานะครับ ในเบื้องต้นเนี่ยนะครับก็มองว่า มันเป็นเรื่องปกตินะครับที่จะมีการขายทำกำไรนะครับหลังจากที่ราคาเนี่ยมันเกิดทำ new high นะฮะเป็นการทำ new high ในรอบสัปดาห์นะครับ ก็เชื่อว่า เป็นการขายทำกำไรระยะสั้นๆออกมานะครับ ในเบื้องต้นเนี่ยนะฮะมันก็ยังไม่ได้เสียการทรงตัวมากนักนะครับ ราคาก็ยังสามารถที่จะ ยืนอยู่เหนือระดับเส้นค่าเฉลี่ยทั้งระยะสั้นและก็ระยะกลางได้นะครับ ทำให้มีมุมมองที่ ยังมองเป็นบวกได้นะครับดังนั้นเนี่ยระหว่างวันเนี่ยราคามันอาจจะเกิดการ rebound ขึ้นมานะครับ การ rebound ขึ้นนะฮะในเบื้องต้นเนี่ยเราก็มอง แนวต้านอยู่แถวๆที่บริเวณ 1,895 ไปจนถึง 1,906 เหรียญนะครับก็จะอยู่ประมาณนี้ นะฮะ ก็นักทุนคงจะต้องหาจังหวะ ทำกำไรออกมาก่อนนะครับเพราะว่าในเบื้องต้นเนี่ยเมื่อวานเนี่ยนะฮะมันก็ลง มาทดสอบ นะฮะแล้วก็มีการดีดตัวขึ้นไปนะครับ นะก็หาจังหวะทำกำไรในรอบนี้ออกไปก่อนนะครับเพราะว่าเราก็มองว่าระดับที่บริเวณ 1,900 ถึง 1,905 เหรียญเนี่ยประมาณนี้นะครับมันยังเป็นแนวต้านที่ยังแข็งแรงอยู่นะการทดสอบในเบื้องต้นเนี่ยมันยังไม่น่าจะผ่านได้ง่ายนะครับอาจจะมีรอบ2รอบ3นะฮะดังนั้นเนี่ย ในช่วงนี้นะครับในช่วงที่มันทดสอบยังไม่ผ่านเนี่ยนะฮะให้นักทุนเนี่ยปิดสถานะทางกำไรออกมาก่อนนะครับโดยหาจังหวะในช่วงวันนี้นะฮะวันที่มันมีการ rebound ขึ้นไปนะครับลองหาจังหวะปิดสถานะทางกำไรออกมาก่อนนะครับ ในส่วนของแนวรับเนี่ยนะครับแนวรับเนี่ยเราก็ยังมองแถวที่บริเวณ 1,852 ถึง 1,845 เหรียญนะครับ อันนี้จะเป็นกรอบแนวรับนะฮะ โดยมีจุด stop loss นะครับรอบนี้นะฮะ หากราคาเคลื่อนตัวต่ำกว่าระดับ 1,840 เหรียญลงมานะครับ การทรงตัวเนี่ยจะเริ่มดูไม่ค่อยดีแล้วนะครับนะฮะ นักลงทุนอาจจะต้องทำการ stop loss หรือตัดขาดทุนออกไปก่อนนะครับแล้วก็ไปรอตั้งรับแถวบริเวณ 1,820 ถึงระดับ 1,800 เหรียญนะครับ ในกรณีถ้ามันหลุด 1,840 เหรียญลงมานะครับก็ให้ไปตั้งรับตามที่ว่าไว้นะครับแต่ว่าณปัจจุบันนี้นะครับราคายังอยู่ที่ระดับ 1,880 นะฮะ 1,880 1,881 เหรียญนะครับสัญญาณยังดูดี ยังดูโอเคอยู่นะครับนะโอกาสที่จะ rebound หรือ ขยับตัวขึ้นไปเนี่ยยังมีนะฮะยังมีเปอร์เซ็นต์ที่จะเป็นไปได้นะครับหาจังหวะปิดสถานะทำอะไรออกมานะครับ ในส่วนของทองคำ 96.5 นะครับ ทองคำ 96.5 นะสัญญาณก็ยังโอเคอยู่นะครับนะก็ราคาก็ยังสามารถที่จะ เคลื่อนตัวอยู่ในระดับเส้นค่าเฉลี่ยนะฮะทางระยะสั้นและก็ระยะกลางได้นะครับ นะก็ มีกรอบแนวต้านอยู่แถวๆที่บริเวณ 27,000 บาทนะครับไปจนถึง 27,100 บาทนะครับ หาจังหวะปิดจะทำกำไรออกมาก่อนนะครับนะในกรณีถ้ามันมีการดีดตัวหรือ rebound ขึ้นไปนะครับระหว่างวัน แล้วก็แนวรับเนี่ยก็จะอยู่แถวๆที่บริเวณ 26,400 บาทไปจนถึง 26,320 บาทนะครับอันนี้จะเป็นกรอบแนวรับสำหรับทองคำ 96.5 โดยมีจุด stop loss นะครับ 26,200 บาทนะครับหากราคาขึ้นตัวต่ำกว่านี้นะครับแนะนำตัดสถานะขาดทุนออกไปก่อนนะครับในเบื้องต้นนะสัญญาณก็ยังดูโอเคนะครับโอกาส rebound หรือดีดตัวขึ้นยังมี ให้เห็นนะครับ รอบนี้ ควรที่จะทำกำไรออกมาก่อนนะครับเดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าอย่างไรนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับเราคงจะต้องมาติดตาม ทิศทางแล้วก็แนวโน้มราคาทองคำกันต่อไปนะครับ
ค่ะก็ขอขอบคุณอาจารย์ปุ้ยนะคะ โดยที่อาจารย์ก็มองว่าวันนี้อาจจะมีการ rebound ตัวในระยะสั้นๆนะคะนักลงทุนท่านใดที่มีการซื้อไว้ในช่วงของเมื่อวานนี้นะคะ การ rebound ตัวขึ้นทำกำไรวันนี้มองไว้บริเวณแนวต้าน 1,895 เหรียญถึงบริเวณ 1,905 เหรียญนะคะ ถ้าราคามีการขยับตัวขึ้นมาก็สามารถที่จะแบ่งขายทำกำไรออกไปได้นะคะ ส่วนนักลงทุนท่านใดที่ไม่ได้ซื้อก็คงต้องรอจังหวะที่มีการย่อตัวลงมาในวันนี้นะคะ ให้ไว้บริเวณ 1,852 เหรียญ ก็หาจังหวะในการเข้าซื้อเพื่อที่จะขึ้นไปทำกำไรบริเวณแนวต้านได้เลยนะคะ นักลงทุนสามารถลงทุนตามกรอบที่ทางด้านของ GCAP ให้ไว้ได้เลยค่ะ นักลงทุนท่านใดที่สนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดในการซื้อขาย หรือว่าเปิดบัญชีในการซื้อขายนะคะ สามารถที่จะติดต่อเข้ามาตามช่องทางที่ขึ้นไว้ด้านล่างได้เลยค่ะ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม พบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 8:50 น.เป็นต้นไปค่ะ วันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ